สวัสดีครับ อยู่กับโจนะครับ อ้าววันนี้ อยู่สถานที่ใหม่เผอิญว่า ต้องมีธุระสำหรับพรุ่งนี้ก็เลยมานอนโรงแรมเมื่อกี้ไปแวะซื้อของมา ได้นี้มา ส่องหลายทีแล้วไม่รู้จะเอายี่ห้ออะไรเผอิญว่ามันมีร้าน ร้านดังในตำนาน <laughs> ไม่ไม่เอ่ยชื่อร้านเขาแล้วกันเนาะเพราะไม่มีของให้ลองครับก็ผมก็เลยไปลองมา อันนี้ อะไรมันอ่านว่าอะไร Edifier อะ เป็น LolliClip ไอ้ที่มันหนีบข้างๆอ่ะ เออ ฟังแล้วแบบ เอ้ย อันอื่นมันมันมีหลายยี่ห้ออยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าอันเนี้ย เห็นแล้วก็แบบ เออเออพอพอพอลองปุ๊บ ชอบ มันไม่เหมือน FreeClip ตัวอื่นเว้ย มันเพราะตัวอื่นมันจะแบบคล้ายๆกับว่ามันจะได้ยินเสียงรอบข้างเนาะ อันเนี้ยมันมีระบบตัดเสียงด้วยก็เลยแบบ เออว่ะ ดีอะชอบชอบฟังเพลงเนี่ย แล้วก็เปลี่ยนเปิดเลยมัน มันออกดี ถ้าเป็นอันอื่นมันก็จะดูโปร่งๆเนาะ อ่ะ แกะดีกว่า เดี๋ยว อัดด้วยด้วยด้วยหูฟังอันนี้ก่อน อันนี้อันเก่า อันนี้ของ FreeBuds ของ Huawei อันนี้ เหมือนเคยรีวิวไปแล้ว แล้วก็อันนี้เดี๋ยวแกะแกะก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวสลับเปลี่ยนเป็นหูฟังนี้แล้วก็แล้วก็ลองคุยว่าเออเสียงออกไมค์เป็นยังไง ไม่รู้ว่ามันอัดออกมาแล้วจะเป็นยังไง ก็งงๆเหมือนกันอยู่ดีก็ไปได้อันนี้มาร้านนี้ เห็นไหม เขามีช็อป พอดีก็เลยเป็นแบบได้นี้มาแล้วก็มีอันนี้อันนึงเดี๋ยวเดี๋ยวแกะอีกคลิปนึงแล้วกันนี่ กระเป๋า ได้มาสองอย่าง อันนี้ เป็น คลิปของ Edifier มี Hi-Res ด้วยนะ มี แอล ดี เอ ซี ด้วย แล้วก็มี เอ เอ็น ซี ตัดเสียงรบกวน นะเดี๋ยวอ่านกันนะ Open Ear อะไรนะ Adaptive เอ เอ็น ซี มี Spatial Audio ด้วย มี Intelligent Audio Channel Detection Heart Rate and Blood Oxygen เฮ้ย ได้ด้วยเหรอ เฮ้ย มันต้องโหลดแอปอ่ะ เฮ้ย มันมันวัดไอ้นั่นได้ด้วยอ่ะ Heart Rate อ่ะ แล้วก็สามบวกสามไมล์ อ๋อสิบสามมิลลิเมตร Dynamic Driver Multi Connection เฮ้ย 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 ชอบอันนี้ มันไอ้นี่ได้เว้ย อะไรวะ เชื่อมต่อหลายเครื่อง เออเออดี ข้างในก็จะมี มีตัว อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวเคสเนาะ มีสาย มีคู่มือ แล้วก็มีตัวอันนี้นะ เดี๋ยวแกะก่อนเนาะ ตอนแรกว่าจะนั่งทำงาน แล้วก็เอาแกะแล้วกัน เดี๋ยวจะ นี่ ถ่ายกล้องหน้าครับ มันเลยกลับกลับตีลังกาอย่างนี้ อันนี้มันเขียนว่า สามสิบเก้า ชั่วโมงนะ บลูทูธ สามสิบเก้า ชั่วโมง โอ้ มีสองสีครับ สีขาวกับสีดำ โจแอบซื้อสีขาวอีกอันหนึ่งด้วย อันนี้สีสีดำ ชอบสีดำมากกว่า ก็ซื้อสีขาวไปจับฉลาก <laughs> ถ้าใครรู้จักโจดูคลิปนี้แล้วถ้ายังมาไม่ถึงวันจับฉลากก็จะรู้ว่า ของเด็กจับฉลากคืออะไร <laughs> สีดำ ผมไม่มีหูฟังสีดำนานแล้วอะ เพราะก่อนหน้านี้เป็นไอเนี้ยสีม่วงเนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่งอุ๊ยอุ๊ยอีกอันหนึ่งเป็นสี เป็นสีขาวเป็น Beat Fit Pro ซื้อมานานแล้ว ก็ยังใช้งานอยู่นะ แอบสีดำนะครับ แล้วก็ข้างหลังมี ยี่ห้อ Edifier นะ Type C ครับ เป็นแบบนี้ มันเหมือนตรงเนี้ยมันเหมือนเอียบัดอะ มันทิ่มเข้าหัวถ้าเป็นยี่ห้ออื่นมันไม่ได้แบบ ทรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเออเออเนี่ย มันทิ่มเข้าไปในหู ในกล่องมีอะไรบ้าง ซิลิก้าเจล <laughs> มีคู่มือครับ มีคู่มือ Lollipop เอ้ย LolliClip Lollipop คู่มือ แล้วก็มี A to C ครับ สีดำ หมดแล้ว มีแค่นี้ จับใส่เข้าไปเหมือนเดิม เดี๋ยวขอไปเซตก่อนนะ แล้วเดี๋ยว จะเปลี่ยนเป็นอันนี้ แล้วก็เอามาฟังกันว่าเสียงไมค์เป็นยังไงเนาะ อันนี้ ไม่รู้เหมือนกัน โอเคครับ กลับมาละ อ่ะ ลองได้แป๊บหนึ่ง นี่ ลองละ เป็นแบบนี้ครับ ใส่แล้วก็สบายหูดีนะ เพราะว่า เอ่อ มัน ไอ้ตรงจุกมันอะมันเหมือน earbud ใช่ไหม เขาเรียก ear earbud ป่ะ ที่มันจะไม่ไม่ใช่ in-ear ที่มันจะเป็นจุกยางเนาะ มันก็จะเป็นแบบมันสวมเข้าไปตรงนี้เลยอะ ทีนี้เสียงที่ได้รับอะ เบสไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น หมายถึงว่าถ้าคนชอบฟังเบสอะมันไม่ไม่ไม่น่าจะตอบโจทย์เพราะว่าหูฟังแบบนี้มันให้ให้เน้นใส่ใส่สบาย ยิ่งยิ่งตัวอื่นๆที่เห็นคือมันแบบมันแค่เกาะให้มันอยู่ตรงรูหูพอดีอะแล้วก็เสียงมันก็จะโปร่งๆแบบ ถ้าฟังเพลงก็น่าจะเป็นแบบ acoustic easy listening อะไรเงี้ยแต่ว่าคิดว่าลองฟังคลิปพูดอะมันน่าจะเหมาะกับการใส่ทั้งวันหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ คุยคุยคุยโทรศัพท์อะหรือฟังพอดแคสต์อะไรเงี้ยที่มันเป็นเป็นเรื่องของการฟังคนพูดอะอันนี้น่าจะ work กว่า แล้วก็น่าจะกันน้ำไหมเดี๋ยวขอดูหน่อยนะเหมือนจะกันน้ำนะ แต่ยังไม่ได้ลอง Spatial นะครับ ว่าว่ามันใช้ยังไงเนาะต้องไปลอง test กับ iPhone มั้งอันนี้ดีผม test กับ Huawei ทีนี้เนี่ย ตอนแรกนึกว่าต้องลงแอปอย่างเดียวถึงจะใช้พวก noise cancelling ได้ ก็มันมีคู่มือในคู่มือมันบอกเลยว่า นี่นะ เคาะสองทีด้านซ้าย เป็นรับสาย ซ้ายขวา รับสายวางสายเนาะแล้วก็ด้านซ้ายสองทีเป็นเปลี่ยนเสียง noise cancelling เปิดปิด แล้วก็ด้านด้านขวา ด้านขวาสองทีเป็นเป็นไปข้างหน้า เป็นเปิดเพลงถัดไป แล้วก็ด้านซ้ายสามทีอ่ะเหมือนจะสลับโหมดได้นะครับ แล้วก็ด้านอ๋อขวาสองทีอ่ะเป็นเปิดปิด เปิดเปิดปิด media แล้วก็ขวาสามทีอ่ะเป็นไปข้างหน้า เออโอเค ถ้าอย่างเงี้ยง่ายหน่อย แต่ว่าในตัวแอปอ่ะที่เมื่อกี้บอกว่ามัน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 สามารถมีสุขภาพสองตัว ก็คือตัววัดเขาเรียกว่าอะไรนะ อัตราการเต้นของหัวใจ heart rate เนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่วัดได้ก็คือออกซิเจน เออมีสองอันและอันนี้ไม่รู้ว่ามันทำได้ด้วย ก็โอเคนะ ถ้าถามว่าชอบไหมชอบ เพราะว่าสวยดี เมื่อกี้ลองสีขาวด้วยสีขาวมันโดดเด่นมาก ไม่ไหว สีมันแบบขาวจั๊วเลย โอเค วันนี้ก็ลองแค่นี้นะครับ อันนี้อัดด้วยหูฟังนี้เนาะ ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงชัดกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งไปแกะมอฟกันดีกว่า บ๊ายบาย